สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงเรื่อง list comprehension นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ใช้ในการสร้าง list นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ผมชอบมากเลยนะครับ ใช้แล้วสามารถสร้าง list ที่มีค่าที่ต้องการเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูนิดนึงครับเรื่องของการสร้าง list นะครับทำยังไงได้บ้างนะครับก็ตัวอย่างแรกนะครับ ต้องการสร้าง empty list นะครับ list ที่ไม่มีสมาชิกอยู่ข้างในเลยนะครับ ก็เขียนไป a เท่ากับอันนี้ครับ อันนี้ก็จะไม่มีสมาชิกไม่มีหรือไม่มี element ทั้งอะไรเลยอยู่ข้างในนะครับ empty นะครับ empty list นะครับ ก็เขียนคอมเมนต์กำกับไว้นิดหนึ่งนะครับว่าอันนี้ก็คือ empty list นะครับ หรือว่าอาจจะสร้าง list นะครับขึ้นมาที่มีค่าเริ่มต้นนะฮะ เช่นบอกมี สิบนะฮะ แล้วก็มีมี สาม นี่เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นระบุค่าเริ่มต้นไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าต้องการบอกว่าให้ list ของเราเนี่ยนะครับ มีเลขศูนย์สัก ห้า ตัวนะครับ เราก็เขียนไปฮะศูนย์นะครับ แล้วก็เครื่องหมายคูณนะครับ แล้วก็ห้านะครับ อันนี้ผลที่ได้ก็คือเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมี ศูนย์ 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 นะครับให้ผมเขียนอย่างนี้ครับ สมมติเขียนต่อนะครับว่าให้นะครับ ให้ b ครับเท่ากับ a นะครับ อันนี้ต้องระวังครับ ต้องระวังมากๆเลย เพราะว่า คือมันขึ้นกับเจตนาของเรานะครับ แต่ว่าถ้าผมเขียนอย่างนี้ครับ บอกว่า b เท่ากับ a ปุ๊บนะฮะ แล้วผมเขียนว่า b b หนึ่งนะครับ b หนึ่งเท่ากับ เจ็ด อย่างนี้นะครับ แล้วถ้าผมสั่ง print ค่าของ a หนึ่ง มาดูนะครับ ผลที่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นเลข เจ็ด นะครับ คือการเขียนว่า b เท่ากับ a เนี่ยนะครับ คือ b กับ a เนี่ยอ้างถึง array เดียวกันโทษทีครับ อ้างถึง list เดียวกันนะครับ อ้างถึง list ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราเปลี่ยนค่าใน b นะครับ ก็เหมือนกับว่าเราเปลี่ยนค่าใน a ด้วยนะครับ มันก็อันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าเราต้องการแบบนี้ไหมนะครับ หรือว่าเราต้องการแบบนี้นะฮะ ต้องการ copy มากกว่า คือถ้า copy เนี่ยเขียนอย่างนี้ครับ ต้องการจะให้ b เนี่ยเป็นตัว copy นะครับ ใช้การ slice เข้าช่วยนะครับ การ slice นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ เพราะถ้าเราเขียนต่อนะครับว่า บี หนึ่ง นะครับ เท่ากับ เจ็ด นะครับ แล้วก็สั่ง print เอ หนึ่ง มาดู อันเนี้ยอันนี้ตัว A นะฮะจะไม่เอฟเฟกอะไรเลย เพราะว่าเราก๊อปไปแล้วนะครับ ผลที่ออกมาก็จะกลายเป็นเลขศูนย์เหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้คือการ copy นะครับ copy ตัว list นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นการแค่โยงหากันเฉยๆบอกว่าให้ B กับ A เนี่ยคือหมายถึงตัวเดียวกันนะครับ อ้างถึง list ตัวเดียวกันนะครับนั่นก็ B A กับ B แล้วกันนะครับ A กับ B อ้างถึง list ตัวเดียวกันนะครับเครื่องหมายเท่ากับเฉยๆนะตรงนี้นะนะครับ แต่ถ้าเกิดจะ copy ก็ใช้การสไลด์เข้ามาช่วยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการสร้าง list นะครับแบบต่างๆนะครับ จริงๆแล้วการคูณก็สะดวกดีนะครับ สร้าง list ที่แบบว่ามีค่าเริ่มต้นที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ระบุจำนวนไปนะครับ อันนี้คือบอกว่าเป็นขนาดนะครับ ของ list นะครับ ครับก็คราวนี้พูดถึงหัวข้อในอันนี้นะครับในวันนี้ก็คือ คือเรื่องนี้ครับ เรื่อง list comprehension นะครับ คืออะไรนะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการสร้าง list นะครับ ตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเรามี empty list แล้วกันนะครับ a เท่ากับอันนี้นะครับ ต้องการสร้าง list นะที่มีค่า ศูนย์ถึงสี่ นะครับ ผมก็วน loop ไปนะครับ for n นะ in range ห้านะครับ range ห้า แล้วผมก็สั่ง append นะครับตัวนี้ฮะ a dot append n นะครับ อันเนี้ยเมื่อจบลูปนี้แล้วนะครับ a ก็จะมีค่าตามนี้ครับ a ก็จะกลายเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งเราสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งได้นะครับ ในการสร้าง list ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้สีคนละสีนะเดี๋ยวมันจะงงนะครับ เขียนนี้ครับ โอเคนะครับ ผมก็เขียนนะครับ a นะครับเท่ากับ เครื่องหมายนี้นะครับ เหมือนกับที่เขียนไว้แถวบนสุดตรงนี้ที่เป็นสีส้มตรงนี้นะครับ ส้มน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เขียน loop นะครับ จริงๆผมน่าจะตั้งชื่อว่า i นะไม่เป็นไรครับก็ for n ก็ได้นะ for n in range ห้า นะครับ แล้วก็เอา n ตัวนี้นะครับมาใส่ตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับพอเห็นวิธีการคร่าวๆนะครับในการที่จะแปลงจาก loop ตรงนี้นะครับ เป็นการใช้ ฝั่งนี้เรียกว่าเป็นการใช้ list นะฮะ comprehension นะครับ ก็เขียนจากลดลงนะฮะจากสามบรรทัดนะฮะเหลือแค่บรรทัดเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับของการใช้ list comprehension สร้าง list เป็นตัวนี้นะครับ ถ้านะต้องการจะสร้าง list นะครับเป็น เป็นเลขนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้เราก็อาจจะระบุ range ใหม่นะครับทำให้สองวิธีนะฮะระบุ range ใหม่นะครับ ก็เป็น range หนึ่ง comma นะครับผมผมสมมติว่าผมแก้ตรงนี้ครับ แก้ตรงเรื่องของ range นะครับ ผมก็จะระบุไปว่าอันนี้เริ่มต้นที่หนึ่งนะแล้วก็หกนะครับ ที่เหลือเขียนเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ หรือนะฮะระบุสูตรตรงนี้ใหม่นะครับ ก็เขียนไปว่า n บวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ for n in range ห้า เหมือนเดิมนะครับ ก็คือสังเกตว่าของเดิมเนี่ยเป็นเลขศูนย์ถูกไหมฮะศูนย์แล้วก็ได้ศูนย์นี้ออกมาถูกไหมครับเอ้ยโทษทีถ้าเกิดว่า n ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ ถ้าของเดิมคือ เขียนแบบนี้นะครับ จะได้แบบนี้ออกมานะครับ แต่ถ้าเราเขียนเป็น n บวกหนึ่งนะครับ เราก็จะได้แบบนี้ออกมานะเพิ่มค่าไปอีกหนึ่งนะครับ เพราะตรงนี้เราใส่สูตรอะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ บอกว่า n คูณสองก็ได้ฮะ สมมติผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น n คูณสอง นะครับ แล้วก็ for n in range ห้า นะครับ ตรงนี้ ผลที่ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะครับหนึ่งคูณสองได้สองนะฮะ แล้วก็ไล่ไปนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็ สร้าง list ขึ้นมานะครับ โดยที่บอกว่าอยากให้ list เป็นเลขคู่อะไรเงี้ยนะก็ใช้สูตรตรงนี้ได้นะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ลองคิดถึง list ที่มีค่าต่างๆนะครับ list ของที่เป็นเลขคี่นะฮะ เริ่มต้นที่หนึ่งเนี่ย จะใส่สูตร ที่เป็นสีเขียวได้ยังไงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ลองลองทดลองดูนะลองเขียนดูนะครับ จะบอกต้องการ list แบบนี้ครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือนะฮะ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหกอย่างเงี้ยนะครับ จะเขียนสูตรยังไงนะครับ อะไรอย่างงี้นะครับทำได้ด้วย list comprehension นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับเพิ่ม if ไปได้นะครับ เพิ่ม if เข้าไปอีกนะครับ หลังจาก for แล้วนะครับ ใส่ if ต่อท้ายมันก็เป็นการกรอง กรองข้อมูลอย่างทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกเดี๋ยวผมเคลียร์หน้านี้ก่อนนะครับ ครับก็ เริ่มต้นสีส้มนะครับ เริ่มต้นบอกว่า a เท่ากับ empty list นะครับ แล้วก็ loop นะสีน้ำเงินนะครับ บอกว่า for i แล้วกันนะครับ ผมตั้งชื่อว่า i เข้าท่ากว่านะครับ for i in in range นะครับห้าเหมือนเดิม อ่า ห้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วในนี้นะครับจะมี if อยู่อันหนึ่งนะครับ เขียนสีแดงแล้วกันนะครับ ถ้านะครับถ้า i มากกว่าสอง นะครับ เราจึงค่อยไป append นะครับ อย่างนี้ครับ นะครับ ก็ถ้าเราเขียน แบบนี้นะครับ list ที่ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นค่า a นะฮะ ก็จะมีค่าเป็นเฉพาะที่ i มากกว่าสองถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็นสามกับสี่ นะครับสองตัวนี้นะครับมันอาจจะมองว่าตัวนี้ if นี่เหมือนกับเป็นตัวกรองก็ได้นะว่าจะเอาเฉพาะเลขที่มากกว่าสองอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆมันจะมีเลขอะไรฮะศูนย์ หนึ่ง สองด้วยถูกไหมแต่ว่าเราไม่เอานะฮะถูกกรองทิ้งไปแล้วนะครับ อันนี้จะแปลงเป็น list การเขียนแบบ list comprehension ได้ยังไงนะครับ ก็ คล้ายๆกับเมื่อกี้ครับ ก็เขียนไปนะฮะ a เท่ากับอันนี้ นะครับ แล้วก็ เขียน if นะครับ ไว้ด้านท้ายสุดเลย ก็ดูสีแล้วกันนะครับ ผมใช้สีนะฮะก็ก็ match ตามสีนั้นไปเลยนะ if i มากกว่าสองนะครับ แล้วก็ for loop อยู่ตรงนี้ครับนะฮะ for i นะ in range ห้า นะครับ แล้วก็ใส่ i เข้าไปตรงนี้นะครับ ค่าเท่ากันครับ ฝั่งนี้ก็จะออกเป็น a ก็กลายเป็น สาม สี่ เหมือนกันนะครับ มันก็อันนี้ก็เป็น syntax คร่าวๆนะครับของการใช้ list comprehension นะครับ ก็เช่นกันครับ ตรงนี้ใส่เป็นสูตรได้นะเปลี่ยนค่า i ตรงนี้นะฮะเปลี่ยนเป็น i คูณสอง i บวกหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เปลี่ยนสูตรได้ if ก็เหมือนกันครับ เงื่อนไขตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับอาจจะเป็น i น้อยกว่า สาม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรืออื่นๆนะครับ ก็ฝึกใช้ให้คล่องนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นเป็นกระบวนท่าที่ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็ผมว่าสนุกดีนะในการใช้ list comprehension บางทีก็ก็อาจจะต้องนั่งคิดนิดนึงว่าเอ๊ะอยากได้ list แบบนี้นะฮะสามารถสร้างในคำสั่งเดียวได้ไหมเหมือนกับอย่างเงี้ยครับบรรทัดเดียวจบเลยถูกไหมครับ จากเดิมที่เขียนตั้งสี่บรรทัดนะฮะยุบมาเหลือแค่หนึ่งบรรทัดจบละนะครับคือบางทีผมก็ชอบโค้ดที่มันสั้นๆนะเพราะว่ามันก็อ่านได้เร็วกว่าถูกไหมครับแต่บางทีมันอาจจะดูซับซ้อนกว่าแต่บางทีก็อ่านได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยที่จะอ่านโค้ดยาวๆนะครับ แต่สุดท้ายผมว่าโค้ดสั้นบางทีก็ก็ดูสวยดีนะครับเหมือนกับว่าคิดภาพว่าถ้าเกิดว่าของเดิมเนี่ยคุณมีอย่างเงี้ยร้อยชุดถูกไหมฮะโปรแกรมมีสี่ร้อยบรรทัด แต่กลายเป็นตรงนี้นะครับมีร้อยชุดก็เหลือแค่ร้อยบรรทัดอะไรเงี้ยต่างกันตั้งเยอะถูกไหมครับให้อ่านให้อ่านโค้ดระหว่างสี่ร้อยบรรทัดกับร้อยบรรทัดก็เราก็น่าจะอยากอยากชอบแบบหลังมากกว่านะครับ ก็ฝึกใช้ให้คล่องครับ list comprehension นะครับ ลองคิดถึง list ประเภทแบบต่างๆนะครับ ที่มีค่าต่างๆเข้ามานะครับ แล้วก็ลองดูว่าสามารถที่จะสร้างได้โดยใช้ list comprehension หรือเปล่านะครับ